อ่าอ่าอ่าเอาล่ะ ก็ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะเพื่อนๆสำหรับเกม Block Farm Club นะคะ วันนี้วันจันทร์นะ ก็อ่าถึงรอบถอนแล้วนะ ก็คืออ่าเราจะถอนทุกๆวันจันทร์นะ เพราะว่าเขาตัดยอดอ่าวันอังคารนั่นเองเนาะ เราต้องถอนภายในวันจันทร์ ถ้าเราไม่ถอนวันจันทร์นะ เราอาจจะอ่าไม่ทันรอบถอนรอบนี้ก็เป็นได้นะ อ่ะโอเค ก็เมื่อกี้เราเก็บเกี่ยวฟาร์มไปแล้วด้วยนะ ไม่ได้อัดคลิปนะ ลืมนะ รีบรีบตื่นเต้นไปหน่อยสำหรับเกม Block Farm Club ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ได้ถอนเนาะ เออ โอเค อ่า เรามีอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง gem นะ เราก็จะถอนเลขกลมๆ สามพัน gem ละกันเนาะ อ่ะ ไปที่หน้า Exchange เลย ปึ๊บ โอเค เราก็จะพิมพ์ไปเลยนะ สามพัน gem ปึ๊บ โอเค ก็จะได้มาอยู่ที่ สามสิบ บี เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวเราไปดูราคาตลาดกันนิดนึงนะว่า บี เอฟ ซี ตอนนี้ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ อ่า อยู่ที่ หนึ่ง บี เอฟ ซี หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะ เออ ได้อยู่นะ เราก็ได้เท่าไหร่อาทิตย์นี้ปึ๊บ อ่ะ สี่พัน นะ ก็ลงทุนไปเท่าไหร่อ่ะ คลิปที่แล้วบอกอยู่นะ ลืมเลย อ่ะ บอกเลยว่าเราไม่ได้จดไว้นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ แปดร้อย หรือเปล่า แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนี่แหละเนาะ ในการลงทุนนะ คือหนึ่งอาทิตย์แรกก็ได้กำไรแล้วอ่ะ สามพัน นะ เออ ดีเหมือนกันนะ หนีตาย พี บี ยู มากันละสิ <laughs> เราก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> อ่า อ่า ละ เดี๋ยวเรามาแลกกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ ขั้นต่ำในการแลก gem ของเขานะ อยู่ที่ ห้าร้อย gem นะ ก็ ห้า บี เอฟ ซี นั่นเองเนาะ แต่ว่า โอเค สามพัน ได้ สามสิบ อ่ะ Exchange โอเค เช็คให้เรียบร้อยนะ แล้วก็กด Accept ไปเลย ปึ๊บ โอเค หลังจากนั้นเขาก็จะทำการ create invoice ให้เราเนาะ อ่ะ เราก็รอให้เรียบร้อยนะ อืม เรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่หน้า invoice นะเพื่อน ปึ๊บ แล้วก็ดู บี เอฟ ซี invoice ปึ๊บ อ่า คือแบบเว็บมันก็จะเออเออค้างๆหน่อยนะ ก็รอมันสักครู่หนึ่งละกัน อ่า มันอยู่หน้า Gem Invoice นะเพื่อน โทษทีเนาะ คือ เออ เราก็มือใหม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ อาจจะบอกผิดนะ ต้องขออภัยด้วยนะ อยู่ที่ Gem Invoice นะ เพราะว่าเราแลก gem ไป บี เอฟ ซี เนาะ แต่ว่าถ้าเราแลกเข้าต้องไปดูที่ บี เอฟ ซี Invoice เนาะ โอเค อ่า อันนี้ก็คือราคาครั้งแรกที่เราเติมเข้ามาเนาะ ก็อยู่ที่ สิบแปด gem นั่นเอง เอ้ย สิบแปด บี เอฟ ซี นั่นเอง ได้มาหนึ่งร้อย เอ้ย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ gem นะ อ่า ซึ่งเราก็หัก อ่า หักไปเลยนะ สิบแปด เราก็ได้กำไรมาประมาณเท่าไหร่ สิบสอง ใช่ไหม อ่ะ สิบสาม สิบสอง สี่ถูกแล้ว สิบสอง อืม ก็ได้กำไรมา สิบสอง ปึ๊บ อ่ะ พันหก เนาะ อ่า ประมาณนี้เลย เราคิดเลขถูกใช่ไหมเพื่อน เดี๋ยวหน้าแตกอีก <laughs> สามสิบ ลบ สิบแปด นะ อ่ะ ได้ สิบสอง โอเคนะ ได้มากำไรมา พันหก อ่า สำหรับอาทิตย์แรกนะ ไม่เลวเลย อ่า ก็ไม่เลวไม่เลว แต่ว่าอันเนี้ยเราลงตอนราคามันค่อนข้างต่ำนะเพื่อน จำไม่ได้แล้วว่าตัวเองลงตอนราคาไหนนะ อ่ะ สักครู่หนึ่งนะ อ่า เปิบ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  อ่า อยู่ไหนนะ ไม่ใช่ อันนี้ Block Farm โอเค เดี๋ยวเราขอไปดูพูคอยนิดนึงนะ ว่าเราเข้าตอนราคาเท่าไหร่นะเพื่อนๆ เปิบเปิบเปิบ อ่ะ ดูย้อนหลังกันสักนิด ใช่บัญชีนี้หรือเปล่า อ่า นี่เราเข้าตอน อ่า หนึ่งจุดสี่ นะเพื่อนๆ ก็ เออ มันไม่ถึง หนึ่งพัน อ่ะ เราจำได้ว่าไม่ถึง หนึ่งพัน น่าจะเข้าตอน ห้าร้อย หกร้อย บาทเองนะ อืม ก็เอา สี่พัน เท่าไหร่นะ สี่พัน สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เนาะ สี่หนึ่งหกเก้า สี่หนึ่งหกเก้า ลบกับ อ่า ตอนนั้นตีไป หกร้อย นะ ก็ได้กำไรมา สามพันห้าร้อย นะ อ่า อันนี้คือ อ่า กำไรณตอนที่เราเข้าราคาอยู่ที่ อ่า หนึ่งจุดสี่ นะเพื่อน แต่ว่าถ้าใครเข้าตอนแบบมันกำลังแบบ อ่า ขึ้นไฮเนาะ อืม ก็จะกำไรประมาณ พันหกร้อย นั่นเองเนาะที่เราคิดกัน อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับการถอน ไม่ใช่คลิปนี้สิ ตอนนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาตัดต่ออีกทีนะ สำหรับการกด อ่ะ ยอมรับในการถอนเนาะ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาเยอะเหมือนกัน สำหรับเกม Block Farm ว่ามันถอนยังไงนะ ก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้จ้าอ่า ก็หลังจากที่เรากดไปแล้วเนาะ มันก็จะเป็น อ่า Verify เป็นสีเหลืองแบบนี้นะ ก็คือรอเขากด confirm แล้วถึงจะมากด redeem ได้เนาะ หลังจากนั้นถ้าเป็นสีเหลืองเสร็จเนาะ เขาก็จะเป็นสีฟ้านะเพื่อน แล้วจะมีคำว่า redeem ตรงนี้นะ ต้องขออภัยด้วยที่ไม่มีรูปให้ดูนะ ก็คือเมื่อคืนกว่าเขาจะอนุมัติก็ประมาณตีสองแล้วนะ แล้วคือ เราแบบเพิ่งตื่นมานะ แล้วก็มาเห็นแล้วก็กดลืมไปเลยว่าต้องอัดคลิปด้วย ก็ต้องขออภัยด้วยนะ มันจะเป็นสีฟ้าแล้วเขียนคำว่า redeem นะเพื่อน หลังจากนั้นเราก็กดคำว่า redeem ไปเลยเนาะ เขาก็จะเด้งเจ้าตัว MetaMask ขึ้นมา แล้วก็ให้เรากดอ่า confirm อะไรประมาณนี้นะ หลังจากนั้นเราก็จะได้เหรียญอ่า ได้เหรียญ บี เอฟ ซี มาเลยนะ ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะ มีอยู่หรือเปล่า อ่า อันนี้แหละเนาะที่เรากดเคลมหรือเปล่าหรือเปล่าใช่ไหม อ่ะ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม ถ้ากดเคลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เหรียญก็จะเด้งเข้ามาในกระเป๋าเรานั่นเองนะ ก็ ขั้นตอนการถอนก็มีแต่เพียงเท่านี้นะเพื่อน ใครที่สงสัยอะไรนะ ก็สามารถเม้นถาม อ่า ข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าจะไปถามในกลุ่มเพื่อนๆ ในกลุ่ม Facebook หรือ Telegram ก็ได้เหมือนกันนะ จะได้มีคำตอบแบบเรียลไทม์เนาะ เผื่อเรามาตอบช้าอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ก็สำหรับอาทิตย์แรกที่เราได้รับมาก็ สามสิบ บี เอฟ ซี เป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยว อ่ารอ วี สอง เนาะ ก็คือตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่นะ จะเปิด อ่า เวอร์ชันสอง เหมือนจะสร้างหน้า ยู ไอ ใหม่ เรื่องของการรดน้ำอะไรต่างๆ เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนให้มันรดน้ำง่ายขึ้นนะ ก็ต้องรอติดตามต่อไปสำหรับ อ่า Block Farm Club นะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน See you again บ๊ายบาย